ตอนที่สิบสอง หลังจากแยกกับออนอินไปเขาก็กลับมานั่งคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นตามลำพังเขานั่งอยู่ในมุมมืดๆนานเท่าไหร่ไม่รู้มารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่เห็นแวววิวาเปิดประตูออกมาดูจากสภาพแล้วก็เดาว่าเธอน่าจะอาบน้ำและเตรียมเข้านอนแล้วแต่แทนที่เธอจะอยู่ในชุดนอนบางเบาที่เขาให้คนจัดเตรียมไว้ให้เธอกลับเลือกที่จะหยิบเสื้อเชิ้ตสีฟ้าอ่อนๆของเขามาใส่และเขาก็เพิ่งรู้วันนี้เองว่าเสื้อเชิ้ตแค่ตัวเดียวกลับทำให้เธอดูมีเสน่ห์อย่างเหลือร้ายและเธอกำลังตกเป็นเป้าสายตาของเสือร้ายอย่างเขาโดยไม่รู้ตัว เธอเดินตรงไปยังโซนห้องครัวเพราะคิดว่าเจ้าของห้องน่าจะหลับไปแล้วความจริงเธอเองก็ควรจะหลับไปแล้วด้วยเหมือนกันถ้าท้องเธอมันไม่ร้องประท้วงอยากได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสักชามสองชามขึ้นมาซะก่อนเธอคงนอนหลับสบายบนเตียงนุ่มๆไปแล้วคงเป็นเพราะเธอใช้ความคิดเยอะไปกระมังมื้อเย็นที่กินเข้าไปก็เลยถูกย่อยจนหมด คนที่นั่งอยู่ในมุมมืดเห็นทุกอากัปกิริยาของเธออย่างชัดเจนเขาเฝ้ามองเธอด้วยความรู้สึกสับสนใช่เขากำลังรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนเห็นแก่ตัวที่ปล่อยให้เรื่องทุกอย่างมันดำเนินมาไกลถึงขนาดนี้และคนที่เสียหายที่สุดก็คือผู้หญิงที่เขาเฝ้ามองอยู่แต่ก็อีกนั่นแหละถ้าจะให้เขารับผิดชอบเขาเองก็ยังไม่พร้อมที่จะหยุดที่ใครเหมือนกัน เขายังนึกภาพครอบครัวของตัวเองไม่ออกด้วยซ้ำแต่จะให้เขาปล่อยเธอไปเขาก็ ใช่ เขายังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้จึงทำได้แค่นั่งมองเธออยู่อย่างนั้น เธอเดินเปิดตู้นั้นตู้นี้เพื่อหาอะไรที่พอจะกินได้แต่ให้ตายเถอะห้องของชายโสดนี่มันช่างหาของกินยากเหลือเกินกระทั่งเหลือไปเห็นตู้ที่อยู่ชั้นบนเธอเอื้อมมือไปเปิด พระเจ้าในนั้นมีทั้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปโจ๊กครับและอะไรต่อมีอะไรที่จะทำให้ท้องเธอไม่ร้องอีกต่อไปแต่ให้ตายสิตู้นี้มันออกแบบมาเพื่อผู้ชายตัวสูงอย่างเขาเท่านั้นใช่ไหมเนี่ยเดือดร้อนผู้หญิงสูงน้อยอย่างเธอที่ต้องทั้งเขย่งและเอื้อมจนสุดแขนกว่าจะได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาอยู่ในมือโดยไม่รู้เลยว่าทุกอิริยาบถของตัวเองล้วนแล้วแต่อยู่ในสายตาพญาเหยี่ยวอย่างเขาทั้งสิ้นโดยเฉพาะตอนที่เอื้อมสุดแขนแล้วเสื้อเชิ้ตที่เธอสวมอยู่ก็เลิกขึ้นอวดแก้มก้นให้เห็นวับวับแวมแวม แค่บะหมี่ถ้วยเดียวอ่ะมันจะไปอิ่มอะไรจริงไหมแวววิวา เธอพึมพำกับตัวเองอย่างอารมณ์ดีระหว่างรอบะหมี่สุกเธอจึงเอื้อมไปหยิบหมูหยองบนชั้นแล้วก็เป็นอีกครั้งที่เสื้อเชิ้ตเธอเลิกขึ้นแต่ด้วยความที่หมูหยองห่อนั้นมันอยู่ด้านในสุดแพนตี้สีแดงสดจึงไม่อาจหลุดรอดสายตาเสือที่กำลังรอตะครุบเหยื่อไปได้ อื้อหื ม ฟินสุดๆ เธอตักบะหมี่ที่ใส่หมูหยองไว้แล้วใส่ปาก ให้ตายสิ ตอนนี้เธอทำอะไรอะไรก็ดูเข้าท่าน่ารักไปหมดในสายตาเขา และตอนนี้เองที่เขาหาคำตอบให้ตัวเองได้ในที่สุด ไม่ ฉันจะไม่ยอมปล่อยเธอไปเป็นอันขาด ไม่มีทาง สิ้นเสียงเขาก็ผุดลุกขึ้น ความสับสนทั้งหมดถูกวางไว้เบื้องหลัง เมื่อเบื้องหน้าคือสิ่งที่เขาต้องเยื้องย่างเข้าไปหา เธอมองเขาตาโต ตกใจที่จู่ๆเขาก็โผล่เข้ามาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียง บะหมี่ที่กำลังกินจึงคาห้อยอยู่ที่ปากแบบนั้น ก่อนจะตาโตขึ้นอีก เมื่อบะหมี่นั้นถูกเขาอ้าปากง่ามงับ เธอยังคงตกตะลึงตาค้าง ในขณะที่ปากเขาก็คืบคลานเข้ามาใกล้ปากเธอเรื่อยๆ กระทั่ง อืม เธอประท้วงเสียงอู้อี้ เมื่อไม่ใช่แค่บะหมี่ที่ถูกเขาขโมยไป แต่ยังมีริมฝีปากที่ถูกเขาครอบครองในที่สุด อีกทั้งชามบะหมี่ที่เธอถือค้างไว้ ก็ถูกเขาจับไปวางอีกที่ สัมผัสที่เรียกร้องดุดันกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ทำเธอหายใจหายคอแทบไม่ทัน ริมฝีปากอวบอิ่ม ถูกดูดเม้มเล็มเลีย ก่อนจะส่งปลายลิ้นเข้ามา ดุนดันเรียวลิ้นนุ่มของเธอ ราวกับคนหื่นกระหาย ทำเอาคนที่กำลังยืนพิงเคาน์เตอร์ครัวแทบยืนไม่อยู่ รู้สึกว่าแขนขาพานเปลี้ยขึ้นมาซะเฉยๆ กระทั่งถูกเขายกตัวลอยขึ้นมาวางบนเคาน์เตอร์ อาการขาสั่นก็หายไป กลายเป็นใจสั่นแทน ฉันหิว เขาบอกเสียงพร่า ชิดใบหน้าหวาน งั้นฉันต้มบะหมี่ให้เอาไหมคะ เธอเสนอให้ด้วยความหวังดี ทั้งที่ในใจลึกๆ ก็รู้ว่าเขาคงไม่เอา ฉันไม่ได้อยากกินบะหมี่ แต่ฉันอยากกินเธอ เสียงเขายังคงแหบพร่าขึ้นเรื่อยๆ อีกทั้งหน้าเขาก็แดงก่ำ ราวกับคนกำลังหน้ามืดตามัว ฉ-ฉ- ฉันกินไม่ได้ อย่ากินฉันเลย ฉันไม่อร่อยหรอก เธอพยายามพูดติดตลกเพื่อถ่วงเวลา ก็ทำไมอร่อยอ่ะ ฉันจะอยากกินเธออีกทำไม อย่าลืมสิ ว่าฉันเคยชิมเธอมาแล้ว ทั้งตัว ไม่พูดเปล่า แต่เขายังล้วงมือเข้าไปใต้เสื้อเชิ้ต ทำให้เธอต้องรีบตะครุบมือนั้นเอาไว้ ค- คือฉันหิว เธอพยายามหาข้ออ้าง แต่มันกลับเข้าทางคนหื่น ถ้าหิวก็กินฉันสิ ฉันอนุญาต จะบ้าเหรอ คนนะไม่ใช่สเต็กโคขุนน่ะ จะให้กินเข้าไปได้ยังไง จะไปยากอะไร ก็แค่กินเหมือนที่ฉันกิน เธอ เธอพยายามพาออกนอกเรื่อง ในขณะที่เขาก็พาวกกลับมาจนได้ จนในที่สุด คนที่ทนไม่ไหวก็คือเธอ ถอยไปห่างๆเลย ฉันไม่อยากอยู่ใกล้คนลามกอย่างคุณแล้ว เธอผลักหน้าเขาออกห่าง ในขณะที่เขาก็ยอมถอยออกไปอย่างว่าง่าย ก่อนจะเดินไปหยิบนมในตู้เย็นมาเทใส่แก้วให้เธอและตัวเอง หิวไม่ใช่หรือไง เห็นเธอรับไปแบบงงๆ เขาจึงเฉลยให้ ก็ใช่อ่ะแต่ฉันไม่ได้อยากกินนมฉันอยากกินบะหมี่ เธอมองชามบะหมี่ที่เขาหยิบไปวางบนโต๊ะตาปลอย ไม่เหมือนฉันที่อยากกินนมมากกว่า คนบอกอยากกินนมแต่กลับไม่ได้มองนมในแก้วแต่ดันจับจ้องไปที่นมจริงๆของเธอ คุณ เธอเรียกเขาเสียงเขียวทำให้เขาจำต้องละสายตากลับมาพูดเรื่องนมอีกที กินนมน่ะดีแล้วนมมีประโยชน์ดีต่อสุขภาพเป็นเพราะเธอไม่ชอบกินนมแบบนี้ไงเธอถึงได้สูงกว่าเสาตอหม้อแค่นิดเดียวอ่ะ คนถูกเอาไปเปรียบกับเสาตอหม้อถึงกับหันขวับมามองตาขุ่นขวาง กินกินเข้าไปเถอะน่าอย่างน้อยมันก็ดีมีประโยชน์กว่าบะหมี่สำเร็จรูปชามนั้นเป็นไหนๆก็ถ้าบะหมี่มันไม่ดีอ่ะคุณจะมีติดบ้านไว้ทำไมเรา เธอยอกย้อนอย่างไม่ยอมลดละ ฉันไม่ได้ซื้อเลขาฉันต่างหากที่เป็นคนซื้อ เขายักไหล่ ทำให้ขนาดนี้เลขาหรือว่าเมียว่าแต่เลขาคุณน่ะชื่ออะไรอยู่มาตั้งนานฉันยังไม่รู้จักชื่อเลขาคุณเลย เธอถามพลางยกแก้วนมขึ้นจิบ ถามถึงมันทำไมหรือว่าคิดอะไรกับมัน อยู่ๆเขาก็ทำหน้าทะมึงทึงขึ้นมา นี่คุณพาคินฉันเจอหน้าเลขาคุณแทบนับครั้งได้อะขนาดชื่อเขาอะฉันยังไม่รู้จักเลยจะเอาเวลาที่ไหนไปคิดแล้วที่อยากรู้เนี่ยเผื่อวันหน้าเวลาเจอกันฉันจะได้เรียกชื่อเขาถูก เธอกรอกตาไปมาอย่างกำลังเอือมระอากับอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงของอีกฝ่าย ชาติ เขาตอบสั้นๆพลางยกนมขึ้นดื่มอย่างไม่สบอารมณ์ทำให้นมในแก้วกระชอกออกมาเลอะที่เสื้อ บ้าเอ้ย เขาสบถอย่างหงุดหงิดพลางถอดเสื้อที่เลอะออกเผยมัดกล้ามเป็นลอนสวยงามให้คนมองถึงกับลอบกลืนน้ำลายครั้นพอเจ้าของกล้ามหันมามองเธอจึงรีบแก้เก้อด้วยการยกนมในมือขึ้นดื่มบ้างแต่เพราะลนลานเกินไปนมจึงหกเลอะที่เสื้อเธอด้วยอีกคนแล้วหกตรงไหนไม่หกดันหกเลอะนมสดๆของเธอแล้วที่น่าหดหู่ยิ่งกว่านั้นเธอดันไม่ได้ใส่เสื้อชั้นในออกมาก็ใครจะไปคิดล่ะว่าดึกป่านเนี้ยเขาจะยังไม่หลับไม่นอนอ่ะ